แต่ผมเชื่อว่าในชีวิตที่ผมพูดดูหนังมาเนี่ยไม่มีหนังเรื่องไหนในโลกใบนี้ที่ทำให้ผมรู้สึกว่ามันพูดถึงการเผชิญหน้ากับความตายได้ดีเท่ากับ Quiet Place ในฐานะของการเป็นหนังเอเลี่ยนบุกโลกอะไร feel ๆนี้นะ
แจ้งกันไว้ก่อนนะฮะการแสดงความคิดเห็นในไลฟ์นี้นะครับไม่ได้เป็นการกล่าวโทษดูถูกเหยียดหยามต่อคนที่ไม่ได้รู้สึกแบบเดียวกันนะครับรวมถึงผู้สร้างและก็ผู้เกี่ยวข้องทุกระดับต่อซีรีส์และก็หนังที่เราจะได้พูดคุยในไลฟ์นี้นะครับเป็นเพียงความคิดเห็นนะครับที่มีผลจากประสบการณ์ชีวิตแล้วก็สถานะปัจจุบันย้ำนะครับไม่ใช่สัจธรรมที่ไม่สามารถถกเถียงและเห็นต่างได้นะครับ
A Quiet Place Day One นะคือภาคแยกของ A Quiet Place ที่เหมือนว่ามันจะดำเนินเรื่องเหมือนกับเหตุการณ์มันผ่านไปแล้วทุกคนในโลกรู้กฎอยู่แล้วใช่ไหมว่าต้องทำตัวเงียบมันเป็นเรื่องราวแห่งความสิ้นหวังมันเป็นเรื่องราวของการครอบครัวที่ต้องใช้ชีวิตอย่างมีความหวังในการกำเนิดเด็กคนนึงขึ้นมาในโลกที่มีความสิ้นหวังสุดๆนั่นคือธีมนั่นคือเรื่องราวของ A Quiet Place A Quiet Place Day One เนี่ยมันเป็นเหมือนเหมือนอีกอย่างหนึ่งคือเป็นเรื่องราวของวันแรกของการที่มาบุกพวกนี้ซึ่งตอนผมดูตัวอย่างอ่ะผมว่าไม่ได้คิดอะไรแม้ว่าผมจะแนะนำว่าหนังเรื่องนี้คือหนึ่งในหนังต้องดูของเดือนนี้นะแต่ผมคิดว่าเอ้ยมันคงเป็น feel feel ประมาณว่าอะไรรู้ป่ะ feel feel ว่ามันเหมือนหนังที่แบบว่าหนังแบบบูบูหนังไล่ล่าสร้างเหตุการณ์ที่มันลุ้นระทึกต่างๆมากมายคือต้องบอกว่าไอ้อี Quiet Place ภาคหลักมันจะมีความแบบเป็นหนังครอบครัวสูงมากเป็นความรักครอบครัวเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องนี้ไม่ได้เป็นแบบนั้นหรอกมันก็จะคงเป็นหนังแบบหนีหนีไล่ล่าเป็นไปเท่านั้นเดินดูเอาสนุกดูเอามันดูเอาตื่นเต้นเพราะว่ามันไม่ใช่ภาคหลักมันเป็นภาคแยกในไหนภาคหลักมันต้องคงธีมนั้นไว้ภาคแยกกูทำธีมใหม่เลยสิเอาให้มันสนุกเอาให้มันหนังหนังไล่ล่าเอเลี่ยนอย่างที่มันควรจะเป็นอะไร feel feel ประมาณนั้นนั่นคือสิ่งที่ผมคาดหวังไว้กับกับ A Quiet Place Day One นะครับแต่มันไม่ใช่แบบนั้นมันไม่ใช่แบบนั้นเลยครับโอ้ และผมเซอร์ไพรส์มากๆในการที่มันไม่ใช่แบบนั้นแน่นอนแหละว่าหนังมันมันไม่ได้หลีกหนีจากสิ่งที่มันขายหรอกนะครับมันคือมันคือหนังที่แบบมีเอเลี่ยนบุกโลกนู่นนั่นนี่ตุ้งตงตุ้มตามตามภาษามันบุกมันบุกโลกแบบนั้นมันมีฉากแบบนั้นมันมีฉากเอเลี่ยนโดดตามคนไล่ฆ่าคนต้องหลบหนีเอเลี่ยนตามพื้นที่ต่างๆมีฉากลุ้นระทึกอะไรมากมายแต่ว่า หัวใจของหนังมันมันไม่ใช่สิ่งเหล่านี้ครับหัวใจของหนังไม่ใช่การหนีเอเลี่ยนหัวใจของหนังมันไม่ใช่การที่ว่าสร้างเหตุการณ์ลุ้นระทึกอะไร ก็ต้องบอกกันอย่างตรงไปตรงมาว่าหนังเรื่องนี้ถ้าเทียบกันในเชิงของการหนีเอเลี่ยนการสร้างซีนลุ้นในการหนีเอเลี่ยนผมพูดได้ว่าห่างไกลจาก Quiet Place ภาคหลักมากๆถ้าบอกว่าเอออยากดูความวินาศสันตโลของบ้านเมืองโอ้การไล่ล่าผมว่ามันก็มีหนังที่สเกลใหญ่กว่านี้ หนังที่ทำได้ดีกว่านี้เยอะแยะมากมายแต่ผมเชื่อว่าในชีวิตที่ผมพูดดูหนังมาเนี่ยไม่มีหนังเรื่องไหนในโลกใบนี้ที่ทำให้ผมรู้สึกว่ามันพูดถึงการเผชิญหน้ากับความตายได้ดีเท่ากับ Quiet Place ในฐานะของการเป็นหนังเอเลี่ยนบุกโลกอะไร feel feel นี้นะผมว่านี่คือหนังที่ที่ที่ มีโจทย์ที่ยากในการที่จะเป็นเป็นภาคแยกของของ A Quiet Place ที่แบบมีความเป็นดราม่าไม่ใช่เป็นเอเลี่ยนแล้วคุณต้องมานั่งตั้งโจทย์ใหม่ของตัวเองคุณจะเป็นหนังครอบครัวก็ไม่ได้คุณจะเป็นอะไรคุณจะเป็นหนังความหวังก็ไม่ได้เพราะนี่คือนี่คือวันแรกของการบุกอ่ะคุณไม่สามารถจะสร้างว่าโอ๊ยจะเอาชนะได้อยู่แล้วมันเป็นเหตุการณ์ที่มันสดๆร้อนๆมากมันเป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันก็เลยไม่ได้เป็นหนังแบบนั้นแล้วมันก็เลือกแค่จะให้ตัวเองเป็นหนังประเภทแบบว่าเฮ้ย ถ้าเจอกับความตายเราจะเอายังไงอะเราจะทำแบบไหน เราจะมีชีวิตต่อไปยังไงและเราจะจะมีชีวิตแบบไหนถ้าเราเผชิญหน้ากับความตายเราจะจะกลัวด้วยด้วยด้วยการมีชีวิตยังไงหนังเรื่องนี้ทั้งเรื่องมันคือการมันคือการสำรวจด้านนั้นนะครับสำรวจตัวละครสำรวจมนุษย์น้องนางเอกเนี่ยในเรื่องเนี่ยเป็นเป็นมะเร็งถ้าผมในเรื่องมันไม่ได้พูดตัวชัดเจนหรอกนะแต่ผมเดาว่าคงคงเป็นมะเร็งสักอย่างหนึ่งหนังมันไม่ได้โฟกัสแบบนั้นมันก็เหมือนกับว่า เขาต้องเผชิญหน้ากับความตายอยู่แล้วอยู่หน้ากับความตายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับเป็นไอเอเลี่ยนบุกเนี่ยมันก็คือเป็นแค่ภาพที่สะท้อนทับในตัวละครของเธอแล้วก็เร่งเร้าให้เธอต้องต้องทำอะไรสักอย่างกับชีวิตจริงๆแล้วต้องไปว่าเออเราจะอยากจะตายใน moment สุดท้ายเนี้ยเอเลี่ยนมันบุกมาแล้วนะ เราอยากจะทำอะไรบ้างในใน moment สุดท้ายของเรานะครับนั่นคือนั่นคือการเดินทางของตัวละครหลักซึ่งแน่นอนว่าหนังเรื่องนี้ตอนแรกผมงงว่าเฮ้ยมันต้องเอาระดับลูเมต้านิยองโก้มาเลยหรอระดับดีกรีออสการ์เลยหรอหรือมีความรู้สึกว่าเอ้ยลูเมต้านิยองโก้เขามารับบทนี้ทำไมแต่พอได้ดูแล้วรู้สึกโอ้มันเป็นบทที่เจ็บปวดทั้งทาง physical แล้วก็ทางแบบ mental มากๆตลอดทั้งเรื่องคือเราต้องอยู่กับเธอเห็นเธอเจ็บปวดเห็นเธอร้าวรานเห็นเธอผิดหวังเห็นเธอดีใจเห็นเธอเสียใจเห็นเธอแบบว่าทรมานมีความหวังผิดหวังเสียใจตลอดทั้งเรื่องมันต้องเป็นนักแสดงที่เก่งมากๆจริงๆที่ที่สามารถจะคลองคนดูไว้ได้จะสามารถที่แสดงออกทางอารมณ์เหล่านี้ให้กับคนดูได้และยังตรึงคนดูอยู่ได้โจเซฟควินส์นะครับนะพี่ เฟรมออนของผมในอนาคตก็จาก Stranger Things เนาะก็มาเล่นหนังเรื่องนี้ด้วยบริบทของตัวละครที่ไม่ใช่แบบเป็นซูเปอร์ฮีโร่ เป็นคนคนหนึ่งที่แบบว่ามาอยู่ตรงนี้มาทำตรงนี้มาพยายามที่จะแบบว่ามีชีวิตรอดอยู่เหมือนกันแต่ว่าเขาเจอกับอีกหนึ่งตัวละครที่แบบผมประทับใจมากคือน้องแมวน้องแมวในเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้ถูก treat ในฐานะของ ของเขาเรียกไงอ่ะของสิ่งมีชีวิตไม่ได้ถูก treat ในฐานะของลูกไม่ได้ถูก treat ในฐานะของภาระไม่ได้ถูก treat ในฐานะของตัวละครที่ทำอะไรประหลาดประหลาดแล้วจะนำความชิบหายมาสู่พวกนี้ แต่มัน treat ในสิ่งสิ่งแบบว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ในเรื่องไอ้แมวตัวนี้มันเหมือนเป็นสิ่งมหัศจรรย์ในโลกใบนี้มันเหมือนกับว่ามันคือความงดงามของโลกใบนี้มันเป็นเหมือนสิ่งที่แบบว่าในบ้านเมืองที่พังทลายมันยังมีความงดงามตรงนี้ที่ทำให้เราอยากจะมีชีวิตอยู่มันมีความงดงามตรงนี้ที่เราจะรักษามันไว้แล้วเราจะแล้วเราจะจะสู้ต่อไปอ่ะที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปผมรู้สึกว่าเขา treat ให้แมวตัวนี้เป็นความมหัศจรรย์ตรงนั้นและในฐานะของคนที่เพิ่งเลี้ยงแมวตัวแรกแล้วรักแมวมากทุกๆครั้งที่นิวต้านิยองโก้กอดแมวจุ๊บแมวหรือตัวละครกอดแมวหรือเห็นแมวเพลออะไรเงี้ยมัน มันพิเศษสำหรับผมมากมันมันแทงใจของผมมากเพราะฉะนั้นนี่คือรีวิวจากคนที่มันรักแมวตัวเองมากๆนะครับมันก็เลยจะเป็นบอกว่าเราเข้าใจความรู้สึกของการแมวหายไปแล้วเจอมากลับมาเจอเจอแมวแมวโผล่ตรงนี้หายไปสองหายไปนิดนึงกลับมาหาเรารักเราเดินกอดเรามัน ผมเข้าใจทุกๆทุกๆ moment ที่เขาอยู่กับแมวอ่ะผมรู้สึกว่าผมสามารถมีประสบการณ์ร่วมกับเขาได้เพราะฉะนั้นมันผมก็เลยจะรักหนังเรื่องนี้ เป็นพิเศษมากๆก็คงไม่ผิดอะไรว่าผมรักแมวมากๆครับเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกตรงนี้กันด้วยเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นหนังที่ที่มันเป็นเน้นดราม่าแล้วบางช่วงผมคิดว่ามีสิบนาทียี่สิบนาทีเลยมั้งที่มันไม่มีเอเลี่ยนเลยเว้ยมันคือแบบการเดินทางของสองคนนี้ไปสักที่นึงไปทำนู่นทำนี่แล้วก็ไปมีบรรยากาศไปเล่าเรื่องตรงนี้ไปเล่าเรื่องชีวิตแทนเพราะฉะนั้นถ้าใครคาดหวังว่ามันจะเป็นหนังเอเลี่ยนแบบสุดๆผมว่าคงผิดหวังแต่ถ้าใครคาดหวังว่าเฮ้ยมันนี่คือ Quiet Place นะมันไม่ใช่แฟรนไชส์ที่เป็นเอเลี่ยนสุดๆขนาดนั้นนะมันมีต้องมีดราม่ามีรูปแบบที่มันอยากจะเล่าผมคิดว่าคิดว่าหนังเรื่องนี้มันมันตอบโจทย์มากๆเลยนะผมรู้สึกว่าทั้งทั้ง story ทั้งเรื่องราวแล้วก็ตัวละครมันถูกเขียนมาได้ดีมากๆแล้วก็ถูกแสดงมาแสดงที่ยอดเยี่ยมมากๆแล้วผมก็ประทับใจมากๆกับหนังเรื่องนี้คือคือคือเรา เราเดาไม่ถูกว่ามันจะไปทางไหนเราเดาไม่ถูกมันไปทางไหนผมดูไปสักพักแล้วมันจะไปทางไหนวะมันจะไปทางหนีมันจะไปทางทำยังไงแล้วเขาผมรู้สึกว่าเขาหาเส้นทางที่ผมรู้สึกว่ามันดีสำหรับทุกๆตัวละครมันจบได้แบบทุกตัวละครได้ถึงโกของตัวเองแล้วทุกคนก็ได้มีคำตอบของของไม่ใช่แค่ว่าจะหนีไปจากที่นี่ยังไงแต่คำตอบของการที่เผชิญหน้ากับความตายในรูปแบบที่ที่แตกต่างกันซึ่งผมรู้สึกว่ามันมันงดงามนะมันไม่ใช่หนังแบบเออเพื่อนจะจะโวยวายโวยวายนะมันมันจะมีความนิ่งกว่านั้นมันจะมีความดราม่ามากกว่านั้นแล้วก็มีความงดงามมากกว่านั้นมันคือหนังเรื่องแรกของปีนี้นะครับที่ทำให้ผมนึกถึง Perfect Day หนังที่ผมชอบอันดับหนึ่งของปีอันนี้ไม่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 ต้องมีอะไรละน่าจะหนึ่งหนึ่งปีแล้ว Perfect Day มันทำให้ผมนึกถึง Perfect Day มากๆในหลายบริบทแล้วก็ในเชิงของเรื่องราวก็ ชีวิตอันสันโดษชีวิตอันการความตายความความหมายของชีวิตความงดงามของโลกใบนี้ ผมมันให้มันทำให้ผมนึกถึง Perfect Day มากๆนะครับเพราะฉะนั้นก็กลายเป็นหนังที่ผมชื่นชอบมากๆอีกหนึ่งเรื่องแต่ถามว่าโอ้มันจะทุกคนจะชื่นชอบผมไหมผมคิดว่านี่คือหนังหนึ่งเรื่องที่ผมพูดได้ว่าไม่ใช่ทุกคนจะชอบแต่ผมชอบมากๆนะครับโดยเฉพาะซีนจบนี่มัน งดงามงดงามมากๆสำหรับผมนะครับอ่ะถ้าใครกันดูกันแล้ว A Quiet Place Day One ชอบไม่ชอบยังไงนะก็ลองคอมเมนต์มาได้นะ ครับ Genetec House นะครับ Smart Home ตามไลฟ์สไตล์ความสะดวกสบายความปลอดภัยที่ออกแบบได้ตามต้องการด้วยอุปกรณ์ Smart Home ที่ควบคุมได้ผ่านมือถือนะครับสนใจอุปกรณ์ Smart Home ติดต่อได้ในช่องทางด้านนี้ได้เลยครับนี่ต่างๆอยากจะไปปิดไฟเปิดไฟเปิดนู่นเปิดนี่กดนู่นกดนี่กดนั้น คิว อาร์ Code ตรงนี้หรือ YouTube Gentech House เข้าไปดูก่อนที่มันมีอะไรบ้าง เขาจะแนะนำอะไรไปดู Facebook ก่อนได้นะฮะ Gentech House เช่นเดียวกัน หรือว่าเอ้ย เราเป็นโอสคูขี้เกียจขี้เกียจไปค้นหาข้อมูลขี้เกียจดูเอง โทรไปถามแม่งเลยฮะ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สี่ เก้า สี่ สอง สาม สี่ โทรไปได้เลยนะครับเออสำหรับ Gentech House ขอบคุณมากๆนะครับ เป็น Smart Home ปุ๊บปุ๊บปุ๊บใครสนใจก็ไปดูกันได้ แล้วเราพูดกันพร้อมกันนะฮะ Gentech House Gentech House Gentech House